ถ้าคุณมีเงิน 15 ล้านบาทเนี่ยแล้วคุณต้องไปซื้อคอนโดกลางเมืองเนี่ยพื้นที่ที่คุณจะได้เนี่ยอาจจะได้แค่ 50 ตารางเมตร พื้นที่ก็ค่อนข้างแออัด เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีคอนโดขนาดเล็ก ไม่มีพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์กับคนหลาย ๆ คนอีกต่อไป แต่ถ้าทุกคนลองนึกดูนะครับ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะซื้อบ้านใน budget เท่ากัน 15 ล้านเนี่ย คุณอาจจะได้พื้นที่มากกว่าเดิมถึง 6 เท่านะครับ โดยที่มี location ที่ไม่ต่างจากคอนโดใจกลางเมืองเลยเนี่ย สวัสดีครับ ผมกฤษ พรหมสุทธินะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Aestima Asset นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเรื่องบ้านใหญ่ราคาคอนโดกลางเมือง 15 นาทีถึงเพลินจิตครับ ปัญหาของคนสมัยนี้นะครับก็คือสมมุติว่าถ้าคุณมีเงิน 15 ล้านเนี่ยแล้วคุณตัดสินใจที่จะไปซื้อคอนโดกลางเมืองเนี่ยพื้นที่ที่คุณจะได้เนี่ยอาจจะได้แค่ 50 ตารางเมตรเนาะมันจะไม่พอกับการใช้ชีวิตหลาย ๆ อย่าง นึกถึงถ้าคุณมีน้องหมาเนี่ยครับ การที่คุณเอาน้องหมาไปอยู่ในห้องเล็ก ๆ นะครับ ไม่สามารถออกมาวิ่งเล่นที่สวนได้นะครับ ชีวิตเขาก็จะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรถูกไหมครับ หรืออาจจะเป็นปัญหาเรื่องรถติดนะครับ คุณอาจจะต้องทนอยู่ในรถเนี่ยหลาย ๆ ชั่วโมงต่อวัน ผู้คนก็แออัดนะครับ ยิ่งไปกว่านั้น 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอปัญหาโควิด ซึ่งมันทำให้การมี social distancing เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีคอนโดขนาดเล็ก ไม่มีพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์กับคนหลาย ๆ คนอีกต่อไป แต่ถ้าทุกคนลองนึกดูนะครับ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะซื้อบ้านในแถบชานเมืองเนี่ย อย่างเช่นบ้านโครงการอาคินวิภาวดีเนี่ย ใน budget เท่ากัน 15 ล้านเนี่ย คุณอาจจะได้พื้นที่มากกว่าเดิมถึง 6 เท่านะครับ หรือเกือบเกือบ 300 ตารางเมตร ซึ่งใน 300 ตารางเมตรเนี่ย มันรวมไปถึง 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ 1 ห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ แถมพื้นที่ครัวนะครับ พื้นที่ทานข้าว แล้วยังมีสวนข้างบ้านอีกเนี่ย สามารถปิ้งบาร์บีคิวข้างบ้านนะครับ จัดปาร์ตี้กับเพื่อนได้อย่างสนุกสนานสำหรับคนที่ชอบ work from home เนี่ย ก็จะมีห้อง work from home นะครับที่เป็นส่วนตัวเงียบทำให้คุณสามารถที่จะโฟกัสเรื่องงานได้อย่างเต็มที่ ถ้าคุณมีน้องหมา การที่คุณซื้อบ้านเนี่ย ก็จะไม่มีกฎห้ามไม่ให้เลี้ยงสัตว์ แถมยังมีพื้นที่ให้น้องหมาได้ออกไปใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพได้อีกสำหรับพื้นที่ส่วนกลางนะครับ โครงการอาคินวิภาวดีเนี่ยก็มี facility ที่ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนส่วนกลางนะครับที่ออกแบบโดยบริษัท L49 บริษัท Landscape ชั้นนำของประเทศนะครับ ที่สามารถเลือกต้นไม้นะครับ ดอกไม้พืชพันธุ์ต่างๆ มา ให้สวนส่วนกลางเราเนี่ยดูร่มรื่นที่สุดนะครับ ในส่วนของ Clubhouse นะครับ เราก็จะมีห้องประชุมนะครับ และมีทีวีพร้อมกับระบบที่เหมาะสำหรับการ video conference อย่างยิ่ง เรามีห้องฟิตเนสนะครับที่ เราใส่ใจกับสุขภาพของทุกคน เราจึงคัดเลือกอุปกรณ์ฟิตเนสระดับโลกนะครับที่ชื่อ Life Fitness นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเราตั้งใจคัดสรรมาเพื่อให้เหมาะกับการออกกำลังกายทุกรูปแบบครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในเรื่องของ location เนี่ยโครงการอาคินวิภาวดีเนี่ยหน้าโครงการเป็นทางขึ้นทางด่วนครับ ซึ่งจะทำให้คุณใช้เวลาเพียง 15 นาทีเนี่ยเดินทางไปถึงเพลินจิตได้สำหรับคนที่ชอบไลฟ์สไตล์ในเมืองนะครับ มีเพื่อนนะครับชอบไป hang out การใช้ชีวิตอยู่ที่โครงการอาคินวิภาวดีเนี่ยก็แทบไม่ต่างกับการที่มีคอนโดในเมืองเลย สำหรับใครที่สนใจบ้านที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ โดยที่มี location ที่ไม่ต่างจากคอนโดใจกลางเมืองเลยเนี่ยผมก็หวังว่าจะแวะมาเยี่ยมชมโครงการอาคินวิภาวดีกันนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ